ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูแคร์เหมือนเดิมนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เรื่องการหาผลคูณนั่นเองค่ะ ค่ะ เรื่องของการหาผลคูณนะคะ ก็จะอยู่ในบทที่ 3 เรื่องของการคูณและการหารนะคะ ค่ะ เมื่อเช้าเราก็เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ กับครูแคร์นะคะ แต่ว่าครูแคร์ก็จะอัดคลิปเพื่อที่จะอธิบายให้เรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เรียนตอนเช้านะคะ สามารถกลับมาย้อนดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เอกสารประกอบในการเรียนนะคะ และทำใบงานของนักเรียนก็จะต้องมีทั้งหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เล่มที่1นะคะ และสมุดนักเรียนนะคะ ที่คุณครูแจกไปตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็จะเป็นสมุดเปล่าใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหยิบมาใช้1เล่มนะคะ เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนก็เขียนชื่อนะคะ ชื่อของตัวเองนะคะ และวิชานะคะใส่ไปได้เลยนะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะเป็นวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 111 นะคะ ซึ่งลอกโจทย์จากในหนังสือนะคะทำใส่สมุดนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะครูแคร์ก็จะอธิบายตัวอย่างวิธีการทำนะคะ และการเขียนลงใส่สมุดค่ะ ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างการหาผลคูณนะคะ ค่ะนักเรียนก็เปิดหนังสือหน้าที่ 111 นะคะ ดูประกอบไปพร้อมกับครูแคร์อธิบายได้เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันเลยนะคะ พิจารณาการหาผลคูณนะคะ ของ 379 นะคะ คูณด้วย 40 นั่นเองนะคะ ค่ะ 40 นะคะ ก็เท่ากับอะไรที่คูณกับ 10 แล้วได้ 40 ค่ะ เราจะแยก 40 ออกมานะคะ แยกการคูณ ก็คือ 4 คูณ 10 นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ 4 เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ คูณ 10 0 1 ตัว เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะ ถ้าครูให้นักเรียนแยกการคูณของ 50 ล่ะคะ ก็คือ 5 คูณ 10 ใช่ไหมคะ 60 ล่ะคะ 6 คูณ 10 ใช่ไหมคะ หรือจะเป็น 10 คูณ 6 ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะการคูณสามารถสลับที่ได้นะคะ ค่ะ เราก็มาดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เนื่องจากนะคะ 40 เห็นไหมคะ ครูแคร์ก็จะแยกออกมาก็คือ 4 คูณ 10 นั่นเองนะคะ จะได้นะคะ379ลอกโจทย์มาอีก1ครั้งค่ะ คูณด้วย40นะคะ379ครูแคร์ก็ยกมาเลยตัวแรกนะคะ คูณเครื่องหมายคูณนะคะเราจะแยกอะไรคะเด็กๆ40นะคะ ก็ได้อะไรคะ4คูณ10นั่นเองนะคะต่อไปนะคะเราจะไม่นำ40ไปคูณนะคะเราจะนำแค่อะไรคะ4ไปคูณ379ค่ะ เราก็ได้1,516นะคะ คูณนะคะเครื่องหมายคูณยกลงมานะคะเพราะว่าเรามีเครื่องหมายคูณ2ตัวใช่ไหมคะตัวแรกเราคูณกันเรียบร้อยแล้วได้ผลลัพธ์ตัวที่2เรายังไม่ได้คูณเราก็ต้องยกลงมานะคะคูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย10นะคะ1,516คูณด้วย10นักเรียนก็สังเกตตรงนี้นะคะ นี่10มี0กี่ตัวคะ1ตัวใช่ไหมคะครูแคร์ก็จะบอกเทคนิคว่าให้นักเรียนยกตัวนี้ลงมาเลยค่ะ1,516แล้วเติมอะไรคะ0อีก1ตัวไปได้เลยค่ะถ้าคูณ10เติม0 1ตัวถ้าคูณ100นะคะเติม0 2ตัวถ้าคูณ 1,000 นะคะใส่0 3ตัวต่อท้ายไปได้เลยค่ะค่ะแล้วก็มาดูตัวอย่างที่2นะคะ หาผลคูณของ60คูณด้วย 8,104 นะคะ60เห็นไหมคะเด็กๆ60ครูแคร์ก็จะแยก60นะคะ10คูณอะไรแล้วได้60ก็คือ10คูณ6หรือ6คูณ10นะคะ ทำไมครูแคร์ถึงเอา6ไว้ข้างหลังเพราะว่า ครูจะเอา6มาคูณกับ นี่ 8,104 นะคะเมื่อคูณกันแล้วนะคะเราก็จะได้ 48,624 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องดึงเครื่องหมายคูณลงมา และ10ลงมานะคะ10คูณ 48,624 นะคะ เราก็ยกอะไรลงมาเลย 48,624 เราก็ยก 48624 ลงมาเลยใช่ไหมคะ คูณด้วย10 0 1ตัวเราก็ใส่0ต่อท้ายไปได้เลย เมื่อเราใส่0ต่อท้ายแล้วนะคะเราก็จะได้หลักเพิ่มขึ้นมานะคะจากเดิมถึงหลักหมื่นใช่ไหมคะ คำตอบที่ได้แล้วก็ได้ถึงหลักแสนนะคะ 486,240 นั่นเองค่ะ อย่าลืมเขียนตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ ค่ะและข้างล่างคำอธิบายที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆทำอยู่4ข้อนะคะหาผลคูณนะคะ ก็จะมีข้อ1ข้อ2นะคะข้อ3และข้อ4นะคะให้เด็กๆทำใส่สมุดนั่นเองนะคะทำใส่สมุดยังไงครูแคร์มีตัวอย่างให้ดูนะคะพร้อมกับอธิบาย1ข้อนะคะ ไปกันเลยค่ะ ในสมุดของนักเรียนใช่ไหมคะ ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1บรรทัดที่1นะคะให้นักเรียนเขียนวันที่นะคะเป็นของวันที่เท่าไหร่วันพุธที่25สิงหาคม พุทธศักราช2564นะคะ ขั้นตอนต่อไปเขียนคำสั่งนะคะก็คือ ให้หาผลคูณนะคะ หน้าที่เท่าไหร่ใส่วงเล็บให้ครูด้วยนะคะเวลาครูตรวจงานนักเรียนนะคะครูก็จะได้เปิดถูกว่านักเรียนลอกโจทย์ถูกไหมนะคะบรรทัดที่3นะคะก็จะลอกโจทย์เลยข้อที่1นะคะ ข้อที่1 465คูณ20นะคะค่ะเราก็มาแสดงวิธีทำนะคะเด็กๆขั้นตอนแรกเลยก็เขียนวิธีทำนะคะ ลอกโจทย์ลงมาอีก1ครั้งค่ะ465คูณด้วย20นะคะ เท่ากับนะคะ465เรายกมาเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่า20หายไปไหนใช่ไหมคะ20ก็คือ2คูณ10นั่นเองนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็นำ465นะคะคูณกับ2ได้เลยค่ะ465คูณ2ก็จะได้เท่าไหร่คะ930นะคะค่ะต่อไปนะคะคูณยกลงมาเหมือนเดิมนะคะและ10นะคะก็ยกลงมาเหมือนเดิมค่ะบรรทัดต่อมานะคะเด็กๆเมื่อเราได้ผลลัพธ์นะคะ930จากการคูณของ465คูณด้วย2นะคะและคูณ10นะคะ ถ้าคูณ10นะคะเด็กๆก็เพิ่มแค่0ต่อท้ายไปแค่1ตัวนะคะแต่ถ้าคูณ100นะคะเราก็จะเติม0ต่อท้ายไป2ตัวนะคะ ค่ะเมื่อเรานำ930นะคะมาคูณกับ10นะคะเราก็จะได้ 9,300 นั่นเองค่ะหรือดูง่ายๆก็คือครูแขกก็จะยก930ลงมาเลยค่ะแล้วเติมอะไร1ตัวคะเติม0เข้าไปอีก1ตัวนั่นเองค่ะก็จะได้ 9,300 นะคะ ค่ะเด็กๆทำลงในสมุดนะคะทำทีละข้อนะคะ เด็กๆลอกแบบครูแคร์ไปได้เลยนะคะ อย่างข้อที่1นะคะ ส่วนข้อที่2 ข้อที่3 และข้อที่4นะคะ ให้เด็กๆทำต่อลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่พอนะคะ ก็ต่อหน้าต่อไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเสร็จ1ข้อต้องขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องของการหาผลคูณนะคะ เด็กๆ ส่วนวันนี้นะคะครูแคร์ก็จบการอธิบายนะคะ ในการทำแบบฝึกหัดของวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ